ครับก็สวัสดีครับอยู่ผมเอ็นทีผมวันนี้ผมจะมาเอ่อรีวิวเจ้าตัวแคมปัส อีกเช่นเคยนะครับ เพราะว่า เอ่อพอดีก็ไปเซเว่นมาแล้วก็ได้ไปซื้อแคมปัสอีกอันนึงนี่เป็นอีกกล่องนึงมานะผมก็พอดีหายหายไปเกือบเกือบหนึ่งอาทิตย์กว่าเลยพอดีติดทำโครงการกลุ่มของทางโรงเรียนนะครับผมก็เลยหายไปหนึ่งอาทิตย์กว่าเลย แต่ไม่เป็นไรผมเดี๋ยววันนี้เอ่อที่นี้จะ ลงคลิปให้เพิ่มแล้วกันนะผมก็ วันนี้ก็จะมาดูของตัวไอไม่ต้องบอกนะครับว่า <laughs> มันเด่นขนาดนี้แล้ว คง รีวิวของฮอลลีมั้ง <laughs> วันนี้ก็จะมารีวิวสปัตของตัว วอลคันนะครับผม ซึ่งก็เดี๋ยวขอเปิดกันแล้วกัน งัดกันนะครับ <coughs> อื้อไม่ได้ อืม ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ โอเคได้นะครับผม ก็ ปกติมาตรฐานแคมปัสหนึ่งซอง แล้วก็ตัวเอ่อ การ์ด แล้วก็ ตัว อันนี้ กล่องเหล็กนะครับผม ซึ่งก็ เป็น รูปร่างของตัว Shooting Wolf นะครับผม ซึ่งก็ สวยนะครับผม เอาละมาแกะข้างในเลยดีกว่า ชึบอืม นี่นะครับผม โอ้โห สวยเอาเรื่องนะครับผมดูซะก่อน อือหือ ข้างในก็ว่างเปล่า ก็ เทียบกับตัวเก่าที่เป็นของตัว Zero One นะครับผมก็จะมี ความสวยงามในแบบของมันเองครับผมใช่ผมซึ่งก็ให้ผมสวยสวยครับผมสวย อือฮึ มาดูการ์ดดีกว่าอ่ะถึงเวลาถึงเวลา ลุ้นเกลืออย่างวันนี้ อ่ะถึงเวลาหลับตาสินะหลับตา แล้วก็ draw โอ้ <laughs> ไอ้เหี้ยได้เบสสองตัว เปิดอันแรกก็ได้เบสอันนี้ก็ได้เบสของไฟอาร์โอ้โหเยี่ยมไปเลยเบสอืมเบสฮ่าก็ ไม่มีอะไรมากผมก็คลิปนี้มีให้ผมเดี๋ยวก็ ไปเจอ รีวิวตัวอื่นนะผมก็คือตัว Force Laser ที่ซื้อมาก็ยังไม่ทำคลิปเลยเดี๋ยวก็ทำคลิปให้ผมส่วนตัว Force Laser นะครับผมครับผมคลิปนี้ก็แค่นี้ผม มาแบบสั้นๆแล้วไปแบบสั้นๆผม เออและไม่ต้องถามนะครับว่าเมื่อไหร่จะซื้อไอครีมเอ่อของแคนเออเดี๋ยวสั่งเมมโมเรียลไปผมเดี๋ยวของเมมโมเรียลก็มาผม เอาอันนี้ไปก่อนแล้วกันเนาะ
I jump to the sky turns to a rider kick.